เดี๋ยวไม่ต้องฝังมาก่อนลูกมันร่วงดีกว่า มันก็คืน
ถ้ามันฟื้นขึ้นมามันคงโมโหนะดูนะ
โอ้ยโอ้ย
สวยเลยสวยเลย
เอานั่น จับแม่เลยจับแม่เลยลูกจับแม่ไว้ก่อน
ไม่เรียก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 ไป ไม่มีผลไม่มีผล
นั่นนะ
กิน
จับแม่เลยลูก
ไอพี่นิด
อย่า
มันขวางเลยวัวเนี่ยเดี๋ยว
โลกมันที่ขึ้นบนเพลินนะ
เดี๋ยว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 ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
เนี่ย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
น้องขอจับแม่ไป หาเดี๋ยวมันหลวง เดี๋ยวมันจะทับเดี๋ยวแม่จะทุบมันร่วง เราทำแม่ไว้ก่อน อ่อนเลยอ่อนเลย นั่นหนู
จะรับมันทันเปล่านั่นแหละเวลามันตกลงมา
ฮะ มันปวดท้องเลยนะนั่นนะเอ้ยนั่นนะ อ๋อเนี่ยอ๋อเนี่ยอ๋อเนี่ย ไป มามาลงมาลงมา เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ใหญ่ลงมาเลยเนี่ยมือเนี่ยนะ ไม่ปล่อยนะแต่รู้ว่ามือเนี่ยนะ อ่า อ่า
โฮมตอนได้มา
ไม่ที่ไม่ที่ไม่รับที่ มือข้าเนี่ยปังไม่พอดีพร้อม อะไรจะได้ ไม่ลง
ไปอยู่ไหนไปอยู่ไหน
45 นาทีนะ
ที่มาที่
ไม่ให้มันอยู่ในอวนก่อนก็ได้เดี๋ยวขอไปแก้ที่บ้าน
ไปทางปันนี้เลยไหมนะพี่
ไม่ไปทางวันนี้ก่อนเดี๋ยวไปแก้ที่บ้าน
กูมือก่อน
ห้าเชือกมาดิ ห้าเชือกมาหน่อย ผูกมือมันไว้
โน่เจียกไอ้เจียกนั้น ไม่
ลำข้อลำ
เลย
ลำ
เขามีเชือก
ก่อนเลย
เอาเชือกมาให้ในแกโซ่ก่อนนะ
เชือกไส้เดโซ่อะ เอ๊ะ
มันคือรับเลยนะ
จับมากอันเดี๋ยวมากคุบอะไร
ไอ้ลำคุยด้วยเราว่าลิงนี่ไม่รู้เลยเดี๋ยว
ลำสู้ลำสู้ก่อน
พอรถได้ไหม
ได้คลิปตอนลงมาไหม
ไม่เดี๋ยวไปส่ง
บัดเรา
รูดลงมา
ยังคอยรู้เลยไม่ยอมพลัดลงมาอีกเลย
มันก็ชัดมันก็นั่นนะ
มีย่านี้ที่มาที่ยังไม่จะพื้นเต็มตัวนะจะพื้นแบบสลึมสลืออยู่แล้วก่อน เอาเบอร์เลย ให้น้ำมาเป็นพรมน้ำไปเลยเวลาล้างจากที่มาที่พอมันเริ่มปืนก็เริ่มเนี่ยน่าจะขี้แตกอะ
รับ อะไรนี่ตอนนี้เลย
ถ้ารู้กับลิงนี้เดี๋ยว ไอ้จ้อ
เรียบร้อย
จับลิงมากี่ตัวไม่รู้ไม่เคยได้ตัวนี้
มันไม่ยิ่งอ่ะ
ครับ สู้กันนะครับ
ตัวนี้ใหญ่ครับ
มันขาดตัว
มันลึกกับตัว วงลึกกับตัว ไปเอาไป
เอาลงได้ไปไปตัว
ยา
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
หมดรถเลยรถทุกโดนี้
เราสุดท้ายเลย